กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ คุยและข่าวทางช่องตามติดชีวิตอีสานโดยทิดแดงคนไข้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับนำเอาข้อมูลแนวทางเรื่องราวข่าวคราวที่น่าสนใจหลายสำนักหลายอาจารย์หลายแหล่งข้อมูลที่เพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมาทิดแดงเอามาฝากตอนเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็น ซึ่งกันและกันเด้อนะครับพอกันคลิปนี้ขณะที่ทิดแดงกำลังเว้าอยู่นี่ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ค่ำคืนของวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับมื้อนี้วันพุธ เอาพี่น้องเป็นจังไดแน่นอนนะครับผู้ไปจอบไปซ่อมเพื่อนบ้านก็ได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของพ่อคำนะครับ พ่อคำคนนอนนาเม็ดเดียวของเพิ่นเอกลักษณ์ของพ่อคำนี่ก็ เลขหน่อยหางที่สุดนะครับเท่าที่สิหน่อยได้ว่าซั่นพ่อเพิ่นว่า นะครับแนวทางจากอาจารย์ประเสริฐพี่น้องครับแนวทาง ยายพรโนนดินแดงนะครับยายพรนี่เพิ่นแบ่งปันเป็นเลขสูตรมาก่อนเด้อ นะครับ บอกเพิ่นยายพรนี่ก็เป็นงวดที่ยี่สิบสามเนาะงวดวังหันก็ได้เพิ่นได้ยิ้มได้หัวเพิ่นได้เปียดได้โฮ นะครับโอ้คนเฮานี่ก็ถือว่าพิเศษเติบเด้ยี่สิบสอง ยี่สิบสามงวดได้ยิ้มได้หัวนี่บ่ธรรมดา นะครับแนวทางของอาจารย์พลาว พี่น้องครับแนวทางจากคุณแม่มุกดาหารเนาะนะครับแนวทางของแอดมินนี่ชุดเต็มเพิ่นนะครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ ทิดแดงสิพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของ อาจารย์ประเสริฐสกอนเนาะนะครับ อาจารย์ประเสริฐเพิ่นแบ่งปันมาใบนี้เป็นสูตรที่หนึ่งของเพิ่นเด้อ ในตารางแถวแรกมีสี่มีหกมีหนึ่งพี่น้องครับแถวถัดมามีสามมีสามมีห้า นะครับเพิ่นจับคู่สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า ห้า สาม หก สี่ หก ห้ากับห้า หนึ่งเด้ สำหรับ สูตรที่หนึ่งนะครับของอาจารย์ประเสริฐนะครับพี่น้องครับ ทิดแดงรวบรวมลงมาไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะครับทั้งสูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สองเนาะ เพื่อให้ข้อมูลเพิ่นร่วมกันอยู่เวลาเฮาค้นมันจังบ่ค้นยากจังซี่แหมนะครับพี่น้อง ถัดมานี่เป็นสูตรที่สองของเพิ่นเด้อนะครับอาจารย์ประเสริฐพี่น้องครับ ในตารางแถวแรกมีเก้ามีหนึ่งมีสามนะครับแล้วก็แถวที่สองนี่มีสามกับห้าเท่านั้น นะครับอีกช่องหนึ่งนี่บ่มีเนาะเพิ่นจับคู่สามหนึ่งห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าสาม เก้าสามกับเก้าห้าพี่น้องครับ โอ้ทิดแดงลืมเบิ่งแต่ละสองสูตรเพิ่นนี่มัน ตรงกันที่เลขใดน้อเนาะนะครับ โอ้บ่แม่นห้าหนึ่งติพี่น้อง อ่าพิจารณาเด้อนะครับอันนี้คือข้อมูลแนวทางของ อาจารย์ประเสริฐนะครับสูตรที่สองของเพิ่นเนาะ โอ้สถานการณ์ทั้ง การบ้านการเมืองตอนนี้กำลัง เป็นที่น่าจับตานะครับพี่น้องครับเฮาก็จังถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจังใดเนาะ นะครับคันมันบ่คือคันมันไปบ่ไหวก็ เนาะนะครับก็คืนอำนาจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ได้คันมันไปบ่ได้เนาะ คิดว่า <coughs> หลายผู้หลายคนนี่ก็น่าจะ คิดคล้ายๆทิดแดงอยู่เด้นะครับเบิ่งแล้วมันจังใดล่ะนะครับให้ไทบ้านให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจเนี่ย ว่าใหม่เนาะนะครับว่าใหม่ลงมติใหม่ก็สิก็สิไคอยู่ดอกนะครับ ให้กำลังใจทุกๆฝ่ายเด้อผู้มีหน้าที่แก้ปัญหาก็ได้นะครับ เอาถัดมา สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูล เลขปูนาคนะครับคุณแม่บุรหารเพิ่นแบ่งปันมาเนาะ เป็นการ ตองงวดเนาะนะครับเลขน้ำผีเสือพี่น้องครับมีหนึ่งเก้าห้าเก้ากับเก้าเก้าเด้อ นะครับหนึ่งเก้าห้าเก้าและเก้าเก้าพี่น้องครับ แม่เพิ่นจับสามตัวน้ำสี่เก้าเก้าศูนย์ห้าเก้าแล้วก็ ศูนย์หนึ่งเก้านะครับอันนี้คือ เลขปูนาคนะครับ น้ำผีเสื้อเนาะ กับน้ำแมงกำเบียพี่น้อง หนึ่งเก้าห้าเก้าและเก้าเก้านะครับคุณแม่มุกดาหารเพิ่นแบ่งปันมา งวดที่ผ่านมาคุณแม่มุกดาหารเพิ่นก็มากับเขาอยู่ชุด สามตัวคันมันตัดสองตัวนี้ก็ถือว่ามาถือว่าเขาเนาะนะครับ แล้วก็ถัดมาก็สิเป็นเลขปูขาวนะครับเลขปูขาวเลข ย่านนาคนี่เพิ่นให้เลข น้ำหนูนะครับเลขน้ำหนูนี่เลขตัวเก่าเด้นะครับ หนึ่งห้าห้าห้ากับเก้าห้าพี่น้องครับหนึ่งห้าห้าห้าและเก้าห้าเนาะ แม่เพิ่นตั้งสามตัวศูนย์ห้าห้า ศูนย์หนึ่งห้าแปดเก้าห้าแล้วก็ศูนย์เก้าห้านะครับ เก้าห้าห้าเก้านี่ตอนนี้มาแรงเด้พี่น้องนะครับ มาแรงเป็น สองตัวล่างนี่ล่ะ ซ่อมๆเบิ่งนี่ หลายสำนักหลายอาจารย์นี่ให้ตรงกันเนาะแต่เก่าคันแม่น เลขมันดังแห้งนี่ก็โอ้ยมันบ่มาเนาะพี่น้องบางสองงวดที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าดังเด้ ศูนย์สี่นั่นก็โอ้ดังบักแห้งคือกันเด้งวดนั้นก็ได้เนาะงวดว่างหันนี่ก็ศูนย์ห้านี่ก็ดังบักแห้ง แต่ว่าเพิ่นกลับ ไปออกศูนย์หกเนาะนะครับก็หะไปปิดเดียวนะครับงวดนี้เก้าห้าห้าเก้านี่มาแรงเถอะเบิ่งสิเป็นแนวใดนะครับ แล้วก็ ถัดมาเป็นข้อมูลแนวทางของ อาจารย์เผานะครับ อาจารย์เผาเนี่ยเพิ่นก็แบ่งปันมา สองสูตรนะครับที่แดงก็ขออนุญาตรวบรวมมาไว้ในคลิปนี้เลยเนาะนะครับ สูตรที่หนึ่งเพิ่นนะครับข้างบนนี่วิ่งสามเด้อนะครับสามศูนย์สาม สามสี่สาม สามเก้าสามพี่น้องครับโอ้เพิ่นให้เป็น เลขหามเนาะนะครับ ศูนย์สาม สี่สาม เก้าสามนั่นคือทางเทิง ข้างล่างวิ่งหนึ่งพี่น้อง นะครับศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง พี่น้องผมนะครับ ก็เกือบสิเป็นรวดหนึ่งหลักหน่วยก็หักว่าได้เด้ สำหรับข้อมูลแนวทางสูตรที่หนึ่งของ อาจารย์เผานะครับอาจารย์เผาจากสว่างวีระวงศ์อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นสูตรที่สองของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ สูตรที่สอง ข้างบนเด่นแปดกับเก้าพี่น้องครับแปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า ข้างล่างเด่นสามกับหกนะครับศูนย์สาม แปดสามกับเก้าสามพี่น้องครับอันนี้เป็นข้อมูลแนวทางของอาจารย์พลาวเดอร์นะครับ ทั้งสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับรวบรวมมาไว้ในนี้เนาะนะครับอาจารย์ประเสริฐกับทั้ง สูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สองคือกันนะครับ คุณแม่มุกดาหาร ตะกี้นี่ก็ สองใบนะครับสองใบคือกันนะครับพี่น้อง ถัดมาสิพาพี่น้องมาเบิง เป็นของยายพรนะครับยายพรโนนดินแดงเด้อนะครับพี่น้องครับ ยายพรเนี่ยเพิ่นก็แบ่งปันมาสองสูตรคือกันนะครับพี่น้องผม ทิดแดงก็ขออนุญาตเอามาไว้ในคลิปเดียวกันเนาะ มีข้อสังเกตอยู่เด้อของยายพรนะครับเดี๋ยวพี่น้องจังไปสังเกตจังไปเบิ่งนำกันสูตรที่หนึ่ง สามตัวเจ็ดศูนย์สี่ เก้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดสอง สี่สามแปดนะครับสองตัวนี้หกห้าเจ็ดสอง สี่สามกับห้าสี่ ยายพรโนนดินแดงสูตรที่หนึ่งนะครับพี่น้อง บัดที่นี้สิพาพี่น้องว่าเบิ่งสูตรที่สองนะครับพี่น้องสังเกตเด้อสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองของยายพร ครับ เบิ่งไปนำกันพี่น้องสิคิดพ้อบ่ซั่นเด้ สูตรที่สองของเพิ่นนะครับสองตัวศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ แปดสอง สามแปด หกห้า เจ็ดสอง สี่สามและ ห้าสี่นะครับ และก็สามตัวพี่น้อง เก้าเจ็ดศูนย์ ห้า แปดสอง สี่ สามแปด และก็เจ็ดศูนย์สี่นะครับ สี่สามแปดและเจ็ดศูนย์สี่ มันสี่ สามตัวนี่มันมันสิเป็นเลขเดียวกันเลขไข่กันซั่นเด้อพี่น้องเลขเดียวกันเลยก็หากว่าได้อยู่นะครับ สำหรับยายพรทั้งสองสูตรนี่ก็ได้เฮาก็จังเถอะเบิ่งว่าสิมี ในยาอีหยังบ่นะครับสำหรับ ทั้งสองสูตรของยายพรนะครับสามตัวเพิ่นนี่เป็นเลขตัวเดียวกันเลยเด้อนะครับ เอาก็ต้องขอบพระคุณหลายๆนะครับยายพรก็ได้เนาะ เอาถัดมาสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทาง ของแอดมินนี่บัดนี้นะครับ แอดมินนี่ใบนี้เป็นชุดเต็มเพิ่นเด้อนะครับพี่น้องครับ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง และหกสองพี่น้องครับเพิ่นเน้นสองแปด สี่หนึ่ง หกแปด หกหนึ่งนะครับตัวเพิ่นเน้นเด้ นะครับ กับมีอยู่ สิบห้าหางเนาะพี่น้อง บ่บ่หลายได้งวดนี้ ชุดเต็มเพิ่นนี่แหละมีอยู่สิบห้าหางนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งกันละกันเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นเพิ่นบ่มานะครับสำหรับ ชุดเต็มของแอดมินนี่นี่ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นโอ้ยบนล่างมานํกันบ่แม่น สามสี่ งวดอยู่ติ แต่งวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นบ่มาเด้อ สำหรับแอดมินนี่นะครับ เอายังอีกใบหนึ่งนะครับอีกใบหนึ่งนี่เป็นสามตัวของเพิ่นนะครับแอดมินนี่เพิ่นแบ่งปันมา สามตัว สี่หางนะครับพี่น้องครับ หกหนึ่งสอง หกสี่สอง หกเจ็ดสองและก็สามเจ็ดสองพี่น้องผมแอดมินนี่ นะครับหนึ่งกรกฎาคมหกแปดพี่น้องครับ พาพี่น้องมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่ข้อมูลแนวทางของพ่อคำคนนอนนา พ่อคำคนนอนนาเม็ดเดียวของเพิ่นเด้อนะครับเอกลักษณ์ของเพิ่นก็คือเลขหน่อยหางที่สุดว่าซั่นเถาะนะครับ ตัวเดียวนี่เจ็ดนะครับเม็ดเดียวนี่เจ็ดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ พ่อคำคนนอนนาบนล่างนะครับ เจ็ดเจ็ดพี่น้องผม นี่ล่ะ ก็สิพิจารณาง่ายอยู่ในเนาะนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขจังสี่แหมนะครับคือสิกันหนึ่งหนึ่งนำบ่ ครับเอาพิจารณาเด้อพี่น้องครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ